จ้า มื้อนี้จะสิพามาเบิ่งห้องห้องนี้นะคะ อยู่อาคาร A Space สุขุมวิท77จ้าอยู่อาคาร B ชั้น 7ห้องใหญ่หลายหนึ่งห้องนอนขนาด 35 ตารางเมตรเลยจ้ะก็คือห้องนี้เป็นโซนครัวเนาะอันนี้ให้เบิดเลยให้ตู้เย็นให้ อันนี้ก็ครัวไมโครเวฟก็ได้เนาะจ้ะยังมาเบิ่งทางนี้ อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะจ้ะโต๊ะกินข้าวกับนั่งกินข้าวนั่งเฮ็ดงานได้เบิดเลยนี่ก็ตกแต่งงามๆมีกระจกมาให้พร้อมเนาะอย่ามาโซนนี้ตรงนี้มันเป็น built-in วางโทรทัศน์ก็ได้เนาะจ้ะจ้ะของคอนเซ็ปต์เนาะอันนี้ก็จะเป็นระเบียงเอาไปตากผ้าแล้วติดอันนี้นะนี่มีผ้าม่านสองชั้น ติดกันนกให้น้ำเรียบร้อยจ้าระเบียงกว้างๆเลยตากผ้าจุใจดีจุแล้วก็มาทางนี้นี่ โซฟาก็นั่งเบิ่งโทรทัศน์สบายๆจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกับห้องนอนเนาะ อ๋อตรงนี้มีหมองใส่เกลือให้น้ำได้เรียบร้อยก็ต้องซื้อมา เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกันจ้า ห้องน้ำก็กว้างนะจ้านี่ก็ห้องน้ำอันนี้ก็วางของได้โอเค แล้วก็ มาเบิ่งห้องนอน อันนี้ตู้เสื้อผ้าภูมิใจนำเสนอหลายใหญ่บักใหญ่เลยจ้านี่มันเป็นสองล็อกนี่เขามาได้ห้อยเสื้อผ้าห้อยหยังวางของกับชั้นเซินก็วางตรงนี้ได้เลยเรียบร้อยเก็บของมิดจิตอยู่ทั้งๆนี้กันวางได้เบิดแล้วก็นี่ก็เป็นตู้อันยังก็ละเตียง6 ฟุตจ้ะนอนได้สองคนสบายๆเลยมันก็เป็นให้แอร์มาสองตัวให้ผ้าม่านมาสองชั้นสองหม่องคุ้มอีหลีคุ้มคุ้มคุ้มห้องนี้คุ้มหลาย